เอาลงไป ออก
ออกออกออก
มาแล้ว
ครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติก็เราบอกว่าเอาจริงเอาจังเลยไม่เกลือเที่ยวนี้บอกว่าเอาจริงเอาจังเหมือนกันแข่งขันบอกว่าชิงชนะเลิศประเภทขอไข่ประเภทขอจัดให้กระทิงแดงเพชรนาวาเพชรนาวาจะอยู่ร่องน้ำแดงใส่บทใส่แรงใส่จะแซงกันขึ้นมาในนาวาพญาชาละวันสิงห์ลีโอจากเมืองพิจิตรพญาไกรอีกหนึ่งลำพญาไกรหนึ่งลำจากเมืองพิจิตรจะอยู่ร่องน้ำใส่น้ำเงินตอนนี้ผายบทผายบี้ขายำขายี่แต่เอาจริงเอาจังจ้ะพี่น้องจ้า
เอาจริงเอาจังกันแน่กระทิงแดงเพชรนาวาล่องนี้อยู่ล่องน้ำแดงพบกับพญาสารวัตรสิงห์ลีโอตะเกียกตะกายทุ่มเทต่างคนต่างไม้ต่างคนต่างกันต่างคนต่างขุดต่างไงต่างคนต่างเสียต่างสีแพ้ให้แก่กันเบิ่งว่ากระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาเจ้าว่าจังได
เอาว่ายังไงไม่รู้เป็นเรือเครื่องดื่มนะกูทางฝั่งร่องน้ำแดงเป็นเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงฝั่งขังน้องน้ำมันเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลีโอนะครับขณะนี้ทั้งคู่ทั้งคู่อะไรจะออกฤทธิ์ขณะนี้กระทิงแดงออกฤทธิ์แล้วเว้ยกระทิงแดงก็บดเริ่มเบียดเริ่มสีเริ่มบี้เริ่มไล่ตะคุบแล้วกอดคอหอมแก้มแล้วกอดคอแล้วจะกอดหอมแก้มได้หรือไม่ได้ขนาดนี้มองด้วยสายตาเหลือมน้ำหน้าขึ้นมาต้องเป็นพญาใหญ่จระเข้แล้วโว้ย
200 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นไซระยะประตันสิตอนนี้พญาสารวัตรสิงห์ลีโอที่พายทหารแกงสมณเขตและแห่งขมวลตีแหงแซงหนีออกมาส่วนอีกลำหนึ่งแพ้ในนามของกระทิงแดงเป็นนาวาผู้บอลจากเพชรบุรีตอนนี้ไล่บนไล่เบียดไล่เสียไล่เสียขึ้นมาตอนนี้กระทิงแดงเริ่มชี้ขึ้นมากระทิงแดงเริ่มชี้ขึ้นมากระทิงแดงจะแซง
กระทิงแดงจะแซง
กระทิงแดง
จะแซง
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 รวดเข้าเส้นชัย
โอ้ยทันหมดแล้วเนาะบาทนี้เนาะ
โอ้ยานได้แต่จะแซงมาเลย
จะทันไม่ทันแต่ว่าได้จะแซง
ผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินในเรือที่ชนะเลิศประเภทขอไข่ ได้แก่เรือที่อยู่ในร่องน้ำน้ำเงินในนามของเรือ
พญาชาละวัน
สิงห์ลีโอชนะครับท่าน